วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการหาเงินฟรีนะครับในส่วนของ Truemoney Wallet นะครับจากการเล่นเกมบนมือถือนะครับเล่นแล้วได้เงินจริงแน่นอนนะครับเป็นแอปใหม่ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำเงินกันเลยนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรนะครับผมครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการนะครับหาเงินฟรีเข้าในส่วนของ Truemoney Wallet จากการเล่นเกมบนมือถือนะครับเป็นแอปใหม่เลยเดี๋ยวผมจะสอนตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับว่าต้องเล่นแบบไหนอย่างไรแล้วก็จะได้รับเงินอย่างไรนะครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปดูในส่วนของแอปหาเงินฟรีกันเลยนะครับผมสำหรับแอปใหม่นะครับผมก็คือแอปนี้เลยนะครับก็มีเพื่อนๆนะครับเขาแนะนำผมมาเนาะแอปนี้จะอยู่ในส่วนของค่ายเดียวกันกับแอป Happy 2048 นะครับที่ผมเคยรีวิวไปนะครับก็เป็นแอปค่ายเดียวกันเดี๋ยวจะมาดูในส่วนของขั้นตอนการใช้งานแล้วก็การถอนเงินนะครับว่าจะได้รับเงินอย่างไรนะครับเขารีวิวมาว่ามันได้เงินจริงเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยนะครับโอเคนะครับผมเมื่อเราเข้ามาแล้วเนี่ยทางแอปเนี่ยเขาก็จะแนะนำวิธีการเล่นให้เราเนาะก็เป็น2บวก2เท่ากับ4 4บวก4เท่ากับ8นะครับ8บวก8เท่ากับ16นะครับผมแล้วก็2048เท่ากับถ้วยรางวัลนะครับก็วิธีการเล่นก็จะเป็นแบบนี้ให้เรากดคำว่าเริ่มต้นเลยนะครับจากนั้นเนี่ยก็ให้เราจิ้มไปเลยนะครับผมจิ้มลงไปตรงไหนก็ได้นะที่มันเป็นตัวเลขนะครับผมให้เอา88 44หรือว่า16ก็ได้เนาะเนี่ยเขาก็จะแนะนำวิธีการเล่นนะครับจากนั้นเนี่ยเขาก็จะให้เรากดตามที่เขาบอกเลยเนาะสมัครครั้งแรกเล่นครั้งแรกเนี่ยก็สามารถถอนเงินได้เลยนะครับตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นในส่วนของรางวัลมือใหม่นะครับอยู่ที่ 0.15 สตางค์นะครับเข้าในส่วนของ Truemoney Wallet ได้เลยเพียงแค่เราดาวน์โหลดเกมมาเล่นเนี่ยก็สามารถถอนเงินได้แล้วนะครับก็เหมือนกับแอป 2048 เลยนะครับก่อนหน้านี้ที่ผมเคยรีวิวไปนั่นเองนะครับผมกดถอนเลยครับผมสำหรับตรงนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของการใส่ในส่วนของหมายเลขเบอร์โทรศัพท์ของ Truemoney Wallet เนาะที่เราจะใช้ในการรับเงินนะครับใครใช้เบอร์ Wallet ตัวไหนก็ใส่ลงไปนะครับอย่าใส่ผิดเด็ดขาดนะครับเพราะว่ามันใส่ได้เพียงแค่ครั้งเดียวมันก็จะทำการบันทึกเบอร์ไว้ให้เราเลยนะครับอย่ากรอกผิดนะกรอกให้ถูกต้องนะครับเมื่อเราใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ตรวจสอบหมายเลข Wallet ของเราด้วยนะครับว่ามันถูกต้องหรือเปล่าจากนั้นก็กดโอเคได้เลยนะครับจากนั้นเนี่ยทางแอปเนี่ยเขาก็จะให้เราทำการถอนเงินนะครับผมก็ให้เรากดถอนเงินได้เลยนะครับผมโอเคนะครับผมเมื่อเราถอนเงินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะมีโฆษณาเด้งขึ้นมานะครับก็ให้เรารอโฆษณาจบนะครับเมื่อโฆษณาจบแล้วเนี่ยทางแอปเขาก็จะแนะนำตรงนี้ต่อนะครับสำหรับตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นในส่วนของการถอนเงินนะครับผมก็อันนี้เราถอนไปแล้วเนาะมันให้เรากดถอนอีกครั้งหนึ่งเราก็กดถอนไปเลยนะครับโอเคนะครับผมเราก็ได้ทำการถอนเงินไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับวิธีการเช็คนะครับตรงนี้จะมีคำว่าบันทึกเนาะให้เรากดไปที่บันทึกนะครับตรงนี้ก็จะมีในส่วนของประวัติการถอนเงินของเราเนาะ2รายการที่เราถอนไปเมื่อกี้2ครั้งนั่นเองนะครับก็รอการตรวจสอบนะครับผมน่าจะไม่เกิน5นาทีนะครับเงินน่าจะเข้าในส่วนของ Truemoney Wallet ของเรานะครับกากบาทปิดไปเลยนะครับทางแอปเขาก็จะแนะนำวิธีการเล่นต่อเหมือนเดิมนะครับแล้วก็เล่นไปแบบนี้นะครับในส่วนของเงินรางวัล600 บาทตรงนี้นะครับก็กดถอนเงินนะครับแล้วก็กดตามเมนูด้านล่างเลยที่เขาแนะนำมานะครับในส่วนของภารกิจตรงนี้เนี่ยจะเป็นภารกิจ7วันนะครับให้เราทำนะครับจากการ เล่นเกมนะครับครบ3นาที10นาทีไปเรื่อยๆในแต่ละวันนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของการดูโฆษณานะครับครบตามจำนวนที่เขากำหนดเราก็จะได้รับเงินตรงนี้ไปนะครับผมถ้าเราทำภารกิจไม่ครบนะครับ7วันนะครับเราไม่สามารถถอนเงินได้นะครับในจำนวนเนี่ยอยู่ที่ 1,500 บาทเนาะถ้าเราทำไม่ครบนะครับเราก็ไม่สามารถถอนได้ถึงแม้ว่าเราจะเล่นครบ7วันก็ตามนะครับถ้าภารกิจมันไม่ครบเนี่ยเราก็ไม่สามารถถอนได้เนาะภารกิจวันที่1เนี่ยค่อนข้างง่ายอยู่นะครับ2 3 4เนี่ยง่ายมากนะครับมันจะไปยากตรงในส่วนของวันที่6วันที่7นะครับจะยากมากนะครับวันที่6เนี่ยแนะนำเพื่อนประมาณ2คนนะครับวันที่7แนะนำเพื่อน200คนนะครับผมดูโฆษณา 2,000 ครั้งนะครับตรงนี้ค่อนข้างยากนิดนึงนะใครที่ ไม่เก่งการแนะนำเพื่อนเนี่ยผมไม่แนะนำให้เราทำนะครับเพราะว่ามันก็ไม่น่าจะคุ้มนะฮะแล้วก็ดูโฆษณาตั้ง 2,000 ครั้งใครมีเวลาว่างจะมานั่งดูนะครับตั้ง 2,000 ครั้งนะครับถือว่าเยอะมากแล้วก็มีเวลาจำกัดอีกต่างหากนะครับผมใครที่เล่นเนี่ยก็เล่นเกมอย่างเดียวก็น่าจะดีกว่านะครับผมโอเคนะครับตรงนี้ขอข้ามเลยแล้วกันเนาะกากบาทปิดไปนะครับโอเคนะครับผมเมื่อเราเล่นเกมไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยมันจะมีในส่วนของการเปิดกล่องนะครับการที่เราเปิดกล่องเนี่ยเพื่อที่จะรับในส่วนของเพชรมานะครับจำนวนเพชรเราสามารถเก็บสะสมเอาไปแลกในส่วนของเงินสดเข้าในส่วนของ Truemoney Wallet ของเราได้เหมือนกันนะครับก็ลองเก็บสะสมเพชรดูได้เลยนะครับผมตรงนี้นะครับผมก็ได้รับเพชรมาอยู่ที่116เพชรนะครับกดรับรางวัลไปนะครับแล้วเขาก็แนะนำให้เราเล่นไปเรื่อยๆนะเราก็เล่นตามเขาไปเรื่อยๆนะครับผมตรงนี้เนี่ยเขาก็แนะนำให้เรากดนะครับกดไปตามที่เขาบอกนะครับผมสำหรับตรงหน้านี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของการใช้เพชรในการแลกเปลี่ยนเป็นในส่วนของเงิน True Money Wallet เนาะในส่วนของเพชรเนี่ยผมมี116นะครับก็เป็นเงินบาทไทยอยู่ที่ 1.16 สตางค์นะครับเป็นค่าเงินบาทเนาะ100เพชรเท่ากับ100บาทนะครับขั้นต่ำตรงนี้เนี่ยจะต้องมีนะครับ 1,500 บาทนะครับผมก็ลองไปคำนวณดูเนาะ100เพชรเท่ากับ1บาทถ้า 1,500 บาทเนี่ยจะต้องมีกี่เพชรนะครับสูงสุดนะครับจะอยู่ที่ 30,000 บาทไทยนะครับผมก็ลองไปคำนวณดูเนาะว่าต้องเก็บเพชรเท่าไหร่ถึงจะทำการถอนได้นะครับผมตรงนี้ก็ค่อนข้างยากเหมือนกันเนาะในการแลกเปลี่ยนโดยการใช้เพชรนะครับเพราะว่าจำนวนเพชรเนี่ยมันให้น้อยเกินไปนะครับผมน่าจะให้เยอะมากกว่านี้เนาะถึงจะถอนเงินได้นะครับเราก็เล่นเกมไปเรื่อยๆนะครับผมเห็นไหมมันจะมีกล่องขึ้นมาเรื่อยๆแล้วก็จะมีในส่วนของเพชรตรงนี้นะครับผมเห็นไหมจะมีเพชรลอยมานะครับตรงนี้เนี่ยเราสามารถกดเข้าไปดูโฆษณาหรือว่าดูวิดีโอเพื่อที่จะรับเพชรตรงนี้ได้นะครับผมใครไม่รับเพชรก็ไม่เป็นไรนะครับเราก็ไปทำช่องทางอื่นได้เนาะเราก็เล่นเกมไปเรื่อยๆนะครับสำหรับช่องทางต่อไปที่จะทำให้เราเนี่ยได้รับเงินเร็วขึ้นแล้วก็เยอะขึ้นก็คือตรงนี้เลยอันที่2นะครับตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการเชิญชวนหรือว่าการแนะนำเพื่อนนะครับการแนะนำเพื่อนเนี่ยเราจะได้รับ 1.5 สตางค์นะครับเป็นค่าเงินบาทนะครับผมเราจะได้ต่อ 1 คนนะครับถ้าเราไปแนะนำเพื่อนเยอะเราก็ได้รับเงินเยอะเช่นกันนะครับก็ลองไปแนะนำเพื่อนดูได้นะครับสำหรับการแนะนำเพื่อนเนี่ยก็สามารถแชร์ตามช่องทางต่างๆได้เลยจะเป็นกลุ่มงานออนไลน์บน Facebook ส่วนตัวแฟนเพจหรือว่า Twitter Instagram นะครับหรือว่าการทำเป็นคลิปวิดีโอลงในส่วนของ YouTube หรือว่า TikTok เราก็สามารถไปทำได้ขึ้นอยู่กับความสามารถของแต่ละบุคคลนะครับขึ้นอยู่กับเราเลยว่าเราเนี่ยจะทำหรือว่าไม่ทำนะครับในส่วนของลิงก์นะครับเราจะเอาอย่างไรนะครับลิงก์เนี่ยเราสามารถส่งเข้าไปในแชท Facebook ของเราแล้วเราก็ไปคัดลอกข้อความตรงนั้นเนี่ยมาแชร์ต่อมาโพสต์ต่อได้นะครับผมมันจะทำให้เราเนี่ยได้เงินเยอะขึ้นแล้วก็ได้ถอนเงินเร็วขึ้นนะครับลองไปแนะนำเพื่อนดูเนาะโอเคนะครับผมในส่วนของแอปนี้ก็ไม่น่าจะยากนะครับผมก็เหมือนกับแอปอื่นๆก่อนหน้านี้ที่ผมเคยรีวิวไปนะครับมันเล่นแล้วมันได้เงินจริงแน่นอนนะครับเพื่อนๆก็ลองไปดาวน์โหลดไปใช้งานดูได้นะครับในส่วนของแอปนี้ได้เงินจริงแน่นอนนะครับฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อๆไปนะครับเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ